สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงช่วงเวลานะครับของ Zweed n Roll นะครับ จะมาสอนลายเมโลดี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายให้ตรงนะครับตั้งสายมาตรฐานนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ A major นะครับ ในช่วงอินโทรนะครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่สาย3นะครับช่องที่2 hammer on มาช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง2แล้วก็สาย3ช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง2นะครับอีกครั้งนะครับสาย3ช่อง2 hammer on มาช่อง4สาย2ช่อง2สาย3ช่อง4สังเกตดูนะครับว่าผมจะไม่ได้ยกนิ้วที่ hammer on มาขึ้นนะครับเพราะว่าจะให้เสียงมันค้างนะครับเหมือนในต้นฉบับนะครับ ก็จะได้เสียงที่ค้างกันนะครับแบบนี้ นะครับมาแล้วก็สาย3ช่อง2นะครับ ต่อไปนะครับ สาย4ช่อง4แล้วก็สาย4ช่อง2 hammer on มาช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง2นะครับแล้วก็สไลด์มาช่อง4นะครับอีกครั้งนะครับ นะครับ ต่อไปดีดสาย2สายเปล่า นะครับเราก็จะได้ท่อนแรกแล้วนะครับของอินโทรนะครับ รวมกันอีกครั้ง นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเล่นเสียง ค้างนะครับ สาย3นะครับจับช่อง4สาย2จับช่อง5นะครับจับไว้2เส้นแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็ดีดสาย2นะครับดีดทีละเส้นนะครับ แล้วก็ดีดสาย3อีกนะครับกับสาย2คนละเส้นอีกครั้ง นะครับก็จะเป็น ต่อไป สาย3ช่อง4สไลด์มาช่อง6แล้วก็สาย2ช่อง5สาย3ช่อง6ดึงโน้ตออกมาช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง2นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปสาย4ช่อง4แล้วก็สาย4ช่อง2แล้วก็ hammer มาช่อง4แล้วก็สาย3ช่อง2นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับอันนี้เป็นรอบแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเล่นเหมือนรอบแรกเลยนะครับก็จะเล่น นะครับตรงนี้ก็จะเล่นเหมือนกันอยู่นะครับอธิบายอีกครั้งเลยก็แล้วกันนะครับ สาย3ช่อง2 hammer มาช่อง4แล้วก็สาย2ช่อง2สาย3ช่อง4สาย3ช่อง2สาย4ช่อง4สาย4ช่อง2 hammer มาช่อง4สาย3ช่อง2สไลด์มาช่อง4แล้วก็ดีดสาย2สายเปล่า นะครับจะเหมือนกันกับรอบแรกทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ อีกครั้งนะครับ นะครับ จะจบที่สาย2สายเปล่านะครับ ต่อไปนะครับจะเล่นแบบนี้ นะครับ อาจจะเป็นการสไลด์แล้วก็ดึงกลับนะครับเป็นสไลด์คู่สายนะครับสาย2จับช่อง5สาย3จับช่อง4แบบนี้ ตรงจังหวะที่สไลด์มานะครับสาย3จะอยู่ที่ ช่องที่6นะครับสาย2จะอยู่ที่ช่อง7นะครับ สไลด์แล้วก็ดึงกลับ โดยการดีดครั้งเดียวนะครับดีดให้โดนสายที่เราจับ นะครับแล้วก็สไลด์ไปแล้วก็ดึงกลับ แบบนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับนะท่อนต่อไปนะครับ สาย2ช่อง5สไลด์มาช่อง7แล้วก็ สาย1ช่อง5แล้วก็สาย1ช่อง7ดันครึ่งเสียงนะครับครึ่งเสียง แล้วก็ผ่อนลงมานะครับ ครึ่งเสียงก็คือผมจะอธิบายนะครับครึ่งเสียงก็คือ ในทางทฤษฎีนะครับก็คือ1ช่องของกีตาร์ก็นับเข้ามา1ช่องนะครับ ก็เราก็จะดันให้ได้เสียงนี้ นะครับ เสียงเดียวกันดันขึ้นไปแล้วก็ผ่อนลงมานะครับตรงนี้จะเป็นจังหวะ แค่จังหวะดึงสำเนียงเฉยๆนะครับก็จะเร็วๆหน่อยนะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้ นะอีกครั้งนะครับสาย2ช่อง5สไลด์มาช่อง7แล้วก็สาย1ช่อง5แล้วก็สาย1ช่อง7ดันครึ่งเสียงแล้วก็ผ่อน แล้วก็สาย1ช่อง5นะครับอีกครั้ง นะครับต่อไปสาย2ช่อง7ดึงโน้ตออกมาที่ช่องที่5แล้วก็สาย3ช่อง6นะครับ รวมกัน ท่อนต่อไป สาย3ช่อง4สไลด์มา ช่องที่6แล้วก็ดึงกลับไปช่อง4แล้วก็เกี่ยวมาที่ช่องที่2นะครับจะเป็น2จังหวะเลยนะครับจะเป็นการดีดครั้งเดียวนะครับแล้วก็สไลด์ดึงเกี่ยว อีกครั้งนะครับสาย3ช่อง4สไลด์มา6ดึงกลับไป4เกี่ยวมา2นะครับจะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับสาย2ช่อง3สไลด์มาช่อง5นะครับ จะเป็นโน้ตจบนะครับ นะครับ ก็จะส่งเข้าท่อนร้อง ต่อไปนะครับก็เป็นท่อน อินโทรนะครับผมของช่วงเวลานะครับเป็นเมโลดี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ